เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2556 ดร.กันทิมา กุญชร ณ อยุธยา ผู้อำนวยการด้านการสื่อสารองค์กรประชาสัมพันธ์ การตลาด และกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคม บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน พร้อมด้วยศิลปินจาก AF9 มอบเงินรายได้จากการจำหน่ายบัตร การประกวดคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายจำนวนเงิน 2 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคกระจกตาพิการ โดยมีนายแผน วรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นผู้รับมอบ ณ ห้องรับรอง อาคารเทิดพระเกียรติ สภากาชาดไทย ในโอกาสนี้ ศิลปินจาก AF9 ยังร่วมแสดงความจำนงบริจาคดวงตาให้กับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยอีกด้วย
คือ AF เนี่ยนะฮะได้มาช่วยสภากาชาดไทยโดยเฉพาะยิ่งศูนย์ดวงตานะครับ ตั้งแต่ AF3 นะฮะจนทั้งถึงปัจจุบันนี้ก็ AF9 แล้วนะฮะได้เงินมาทั้งสิ้น 19 ล้านนะครับรวมทั้งอันใหม่นี่ก็เป็น 21 ล้านนะครับมาก็อันนี้ครับก็ ทางสภากาชาดไทยรู้สึกซาบซึ้งมากนะครับในความ กรุณาของ AF นะครับที่ช่วยสนับสนุนศูนย์ดวงตาของเรานะครับ เพราะว่า เงินที่ได้บริจาคนี่นะฮะจะทำให้เราจะใช้ในการช่วยประชาสัมพันธ์ศูนย์ดวงตาเพื่อให้มีคนมาบริจาคเพิ่มขึ้น ให้อย่างน้อยใกล้เคียงกับความต้องการ นะความต้องการที่เขารออยู่นะเป็นพันนะการที่จะให้ได้นะก็มีทางเดียวคือประชาสัมพันธ์ นะครับแล้วก็AF ของ True นี่นะครับอันได้ช่วยอย่างมากนอกจากเงินแล้วนะฮะยังมาช่วยในเรื่องการประชาสัมพันธ์
ขอเชิญชวนนะคะทุกๆคนเลยนะคะ ก็บริจาคดวงตาไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย เพียงแค่เรากรอกใบนิดง่ายๆนิดเดียวเองค่ะ เพราะว่ายังไงเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เรายังไงเราก็ไม่ได้ใช้เราก็หลับตาอยู่ ดังนั้นเราก็มอบให้กับคนที่เขาต้องการดีกว่านะคะ ยังมีคนที่ต้องการอีกมากมายเลย อยากให้เข้ามาบริจาคกันเยอะๆค่ะ
กิติ จันชาติ ถ่ายภาพ ชัชวาลย์ ทนทาน รายงาน